อ่ะ ก่อนจะมาฟังเพลงนะครับ อันนี้ผมเอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาบอกก่อนนะครับสำหรับ อ่า power ตระกูลพวก บราซิลนะที่ว่ามันสามารถขับกลางได้ขับเบสได้นะ อ่า มีเทคนิคในการจูนนะ แล้วแต่ใครนะจะจูนยังไงแต่อันเนี้ยผมมาบอกในแนวทาง ทฤษฎีนะครับ แนวทาง ในการจูนแล้วกันนะสำหรับคันรถตู้คันนี้นะมันจะมี กลางแหลมนะครับซึ่งเขาใช้ปรีนี่แหละ แต่ทีเนี้ยเขามีโลมาด้วยเขาใส่โลนะครับ แล้วก็ทีเนี้ย อพอมีโลปุ๊บอ่ะ ตัวเนี้ยเขาใส่เป็น power อ่าบาจีนนะมันก็คล้ายๆกันแหละนะฮะวงจร การปรับอ่ะ วิธีปรับหรือวิธีจูนเนี่ยมันมันแล้วอยู่แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะแต่สำหรับผมนะ อ่าผมจะจูนต่อจากเสียงกลางไปนะครับอ่าสมมติว่าเสียงกลางอ่าดูกราฟก็ได้ เสียงกลางที่จูนเป็นแปดนิ้วหรือหกนิ้วเนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณสองร้อยหรือ อ่าสองร้อย แล้วแต่นะสองร้อยกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สมมติว่าผมจูนตกอ่ะอยู่ประมาณสองร้อยนี่แหละ สองร้อย สองร้อยห้าสิบประมาณเนี้ยนะแล้วก็ ช่วงโลอ่ะ ผมจะต่อ อ่าจากสองร้อยขึ้นไป โดยปรับ อ่าตัวนี้นะครับ มันจะมีสองตัวนี่แหละอ่า เวลาเราปรับอ่ะมันจะมีปลายแหลม น่าจะเป็นตัวนี้นะจากแปดสิบถึง ยี่สิบ เค เนี่ย อ่ามันจะบิดค่อยๆบิดนะครับ ค่อยๆบิดเพื่อให้ มันไม่ออกเสียงกลาง ถามว่าทำออกเสียงกลางได้ไหมได้นะครับแต่เสียงอ่ะที่ออกมามันจะไม่คมชัดนะครับมันจะออกแบบ คือพูดง่ายๆเวลาเราจะเปิดเปิดโลแรงๆอ่ะแล้วกลางมันออกมาด้วยนะแต่ถ้าเราปิดตัวเนี้ยให้มันต่อประมาณสักสองร้อยนะฮะ เออทีเนี้ย แล้วแต่หูใครหูมันนะถ้าไม่มีวงอ่าถ้าไม่มีโปรแกรมวัดอ่ะนะก็ก็บิดให้มัน อ่ามาอยู่ประมาณรอยต่อใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าถ้าเราบิดให้มันออกกลางเยอะอะเวลาเราเราเปิดเพลงแรงๆเราต้องการโลแรงเนี่ย มันออกเสียงกลางด้วยแล้วทำให้เสียงกลางอะมันไม่เพราะมันไม่ชัดอะแหละนะครับเราก็บิดให้มันให้มันออก ให้มันต่อจากเสียงกลางมันดีกว่านะฮะคือให้มันออกติดกลางได้แต่แต่ติดกลางไม่เยอะนะเพราะว่าถ้าติดกลางเยอะเราจะเร่งโลมากไม่ได้ช่วงไหนเวลามีเพลงที่มันมีโลอะโลมันจะได้ทำงานได้เต็มที่ส่วนช่วงไหนที่เพลงมันไม่ค่อยมีโลอ่ะมันก็จะตัดสัญญาณออกไปนะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่น แต่ถ้าคนเขาเก่งแล้วเขาก็เขาจูนได้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่คนฟังและคนจูนนะว่าจะจูนแบบไหน คุณจะจูนออกกลางไปเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันมี แปด นิ้ว แล้วมัน หก นิ้วอะไรแบบเนี้ย มันมีการเฟดแน่นอนนะครับ แล้วก็เสียงจะเป็นหลุมนะครับ แรงไหมแรงได้ดังแรงอ่ะยอมรับแต่เสียงไม่ดีเลยนะครับพอเปิดเพลงอะไรมันก็ไม่ดี มันจะอาจจะดีเป็นบางเพลง เพลงที่คุณ ฟังแบบว่าเออมันดีตอนจูนอะนะฮะแล้วไปเปิดเพลงอื่นๆมันจะไม่ดี แต่ถ้าจูนต่อกันอะ มันจะฟังดีแน่นอนนะครับ ก็ ลองดูครับ เดี๋ยวเผื่อมีประโยชน์เนาะก็เอาไปลองปรับเล่นดู ดีไม่ดียังไงก็เนาะ <laughs> แล้วแต่คนฟังเลย แต่ เทคนิคใครเทคนิคมันเนาะก็ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถกันแล้วกันอ่ะ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนคันนี้เดี๋ยว คลิปต่อไปมีเสียงแน่นอน